สวัสดีวันนี้เปิดภาพมากับต้นมันเบอร์รี่หรือหม่อนที่หลายๆคนรู้จัก แต่รู้หรือไม่ว่ามันเบอร์รี่ช่วยบำรุงสายตาช่วยทำให้ตาที่ฝ้าฟางต้อลมต้อกระจกเบาหวานขึ้นตา สายตาพร่ามัวมองไม่ชัด กลับมองเห็นชัดเจนได้ ฟังให้จบแล้วทำตาม ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะ วัตถุดิบที่ใช้สำหรับลดอาการตาพร่ามัวฝ้าฟางมองไม่เห็น ได้แก่ดอกอัญชันประมาณ สามถึงห้า ดอก ใบมันเบอรี่หรือใบหม่อนที่รู้จัก สาม ใบ มะนาว หนึ่ง ผล หลังจากที่วัตถุดิบทุกตัวพร้อมแล้วเข้าสู่ขั้นตอนการทำกันเลย ถ้าใครที่ใช้ดอกอัญชันสด แนะนำให้ใช้เฉพาะส่วนที่เป็นกลีบเด็ดเกสรทิ้งทั้งหมด เพราะบางคนอาจจะมีอาการแพ้เกสรดอกอัญชัน ในส่วนของมะนาวที่ใช้ในสูตรนี้แนะนำให้ปอกเปลือกทิ้งออกให้หมดให้เหลือเหมือนในคลิปเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะหั่นเป็นซี่ ใครที่ชอบเปรี้ยวแนะนำใช้ทั้งลูกเลย ส่วนใครที่ไม่ชอบเปรี้ยวใส่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ซีกได้เลย ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละคนในการทาน ไม่จำเป็นจะต้องใช้ทั้งลูกเหมือนที่มนทำให้ดูในคลิป เพราะมนเป็นคนชอบเปรี้ยวและทานเปรี้ยว ด้วยปัญหาสายตาที่มนใส่แว่นแล้วก็มองไม่ค่อยชัด บอกเลยว่าสูตรนี้ทำแล้วดีจริง และเราก็ทำการหั่นใบหม่อนหรือจะใส่ทั้งใบก็ได้นะคะ ประมาณสามใบ ทำการหั่นลงไปรวมวัตถุดิบของเราพร้อมแล้ว หลังจากที่เราได้วัตถุดิบทุกตัวก็จะทำการต้ม ใส่วัตถุดิบทุกรายการลงในหม้อต้ม เติมน้ำประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร กะประมาณได้เลยนะคะ แล้วก็เปิดไฟกลางอ่อน เราจะต้มประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ขึ้นอยู่กับความแรงของไฟแต่ละบ้าน หรือว่าเราจะสังเกตได้สังเกตสีของน้ำสมุนไพร เมื่อสมุนไพรที่เราทำการต้มเริ่มจืด ก็ทำการปิดเตาได้เลย สังเกตได้ง่ายๆเหมือนที่มนแนะนำและเห็นในคลิปเลย มนก็จะนำน้ำสมุนไพรที่ได้ไปกรอง เมื่อกรองเสร็จเรียบร้อยมนจะพักให้อุ่น ก่อนที่เราจะกินจะทานมนจะแนะนำเติมน้ำผึ้งลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติและสรรพคุณดีๆทางยา ใครที่ทานมีปัญหาเบาหวานร่วมด้วย แนะนำให้ใส่ประมาณครึ่งช้อนชาเพื่อเพิ่มสรรพคุณทางยาและช่วยทำให้ทานง่ายสำหรับหลายคนที่ไม่ชอบรสเปรี้ยวแล้วก็มีรสขม และเมื่อเราเติมน้ำผึ้งลงไปเล็กน้อยก็จะช่วยทำให้รสชาติกลมกล่อมทานง่าย ช่วยเพิ่มสรรพคุณดีๆทางยา นอกจากช่วยบำรุงสายตาให้ตามองชัดแล้วยังช่วยลดน้ำตาล ลดความดัน ลดไขมัน และในช่วงเวลาการกินการทานมนแนะนำให้ทานหลังอาหารเย็นทุกวันติดต่อกันประมาณ สามถึงเจ็ด วัน บอกเลยว่าสายตาดีขึ้นมองชัดเจนขึ้น ขยายม่านตาให้กว้างขึ้นในตั้งแต่ สอง วันแรก ใครที่มีปัญหาต้อกระจกต้อลม ทานติดต่อกันประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน อาการของม่านตาจะดีขึ้น ใครที่เบาหวานขึ้นตาแนะนำให้ทานพอประมาณ ไม่แนะนำให้ทานติดต่อกันนานเกิน เจ็ด วัน แล้วพัก ถึงจะทานใหม่ในรอบใหม่ ใครที่มีปัญหาสายตาสำหรับสูตรนี้แนะนำจริงๆ ถ้าชอบสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจ มันบอกเลยว่ารสชาติดีไม่ได้แย่ทานเป็นประจำ สายตาดีด้วยสูตรง่ายๆไกลๆตัวสำหรับวันนี้